หนูไม่ได้ได้10 ล้านนะคะ ไม่มีค่ะ ถ้าหนูเคยรับ10 ล้านก็เอาหลักฐานมาเลย
เราขอใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ
โอ้ขอใช้สิทธิ์ด้วยนะ
ครับถ้าน้องเสียหายครับผมครับผม
อย่างนี้เข้าไหมพี่
เข้า
อุ้ยเข้านะ
เต็มถ้าเขาเรียกเต็มตีน
เขาไม่ได้กล่าวหาหนูคนเดียว
ก็คุณด้วยเอาไปล้านหนึ่ง
ฮะ
คุณน่ะ
บอก
ล้านหนึ่ง
ผมไปล้านหนึ่งด้วย
แล้วคุณได้จริงไหมล่ะ
ผมได้จริงเลยผมเปิดหลักฐานแล้วแต่นี่นะคุกแน่ผมเอาแน่
เหรอ
เออ
ด่าไม่หยุดก็โดนฟ้องอีก ด่าคนอื่นเขาก็โดนนะได้ข่าวคุณจ้าก็จะฟ้องนะ ทนายมนตรีเขาบอกผมอ่ะเดี๋ยวเขาจะโดนหรือเปล่านะเดี๋ยวจะหลายคดีขึ้นมาจะเหนื่อยนะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกประเด็นที่หลายคนจับตานะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะอย่างสาวจ๊ะนงผณีหรือที่หลายคนนะคะคุ้นหูในนามของจ๊ะอาสยามที่ก่อนหน้านี้นะคะเธอได้มายืนยันความบริสุทธิ์ใจค่ะผ่านรายการโหนกระแสนะคะหลังก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการไลฟ์สดค่ะร่วมกับแม่ตั๊กกรกนกหรือว่า CEO แล้วก็เจ้าของร้านทองดังก่อนช่วงหนึ่งนะคะมีการเผยว่าจ่อเอาผิดอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังค่ะที่มีการกล่าวหาว่ารับเงินแม่ตั๊กเนี่ย10 ล้านบาทและเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเมื่อล่าสุดค่ะเดือดอีกนะคะเมื่อทนายเดชาค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะก่อนหลุดกลางไลฟ์ค่ะเผยทนายจ๊ะนงผณีเนี่ยบอกว่าฟ้องอินฟลูดังแน่ค่ะเรียกได้ว่าสังคมนะคะให้ความสนใจกันมานานนับ2สัปดาห์แล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าทองนะคะของแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์คู่สามีภรรยาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังค่ะจากภาพลักษณ์นักบุญนะคะสู่การเป็นคดีความในเรื่องของทองที่โฆษณาเกินจริงค่ะจนทั้งคู่นะคะมีการถูกดำเนินคดีใน4ข้อหาหนักค่ะได้แก่1นะคะร่วมกันฉ้อโกงประชาชน2ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์บิดเบือนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ3ร่วมกันโฆษณาโดยใช้ข้อความที่เป็นการไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคและร่วมกันเจตนาก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในสินค้าโฆษณาที่มีข้อความอันเป็นเท็จซึ่งทั้งคู่นะคะณตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าได้ตกเป็นผู้ต้องหานะคะเรียบร้อยแล้วและซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่านับตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมานะคะคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้มีการบทขยี้เรื่องราวนี้มาจนถึง 7 EP แล้วและเมื่อ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะในรายการโหนกระแสค่ะก็ได้มีแขกรับเชิญที่ไปร่วมรายการในครั้งนี้นะคะซึ่งส่วนหนึ่งค่ะก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงที่ได้มีโอกาสนะคะไปร่วมงานไลฟ์สดกับแม่ตั๊กอย่างสาวจ๊ะนงผณีนักร้องดังเจแมนแล้วก็อีกคนก็คือซ้อฝันแม่ค้าออนไลน์คนดังค่ะที่เธอนั้นเนี่ยมีการถูกจับตามองไม่น้อยนะคะว่ามีการสนิทสนมกับแม่ตั๊กว่าอาจจะมีการเอี่ยวด้วยหรือไม่ซึ่งทั้งหมดที่มีรายชื่อนั้นค่ะทั้งหมดเนี่ยจะต้องเข้าให้การกับทางเจ้าหน้าที่และช่วงหนึ่งนะคะต้องบอกว่าสาวจ๊ะนงผณีเองค่ะที่มาพร้อมกับทนายความส่วนตัวนะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าเธอนั้นเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ได้ร่วมงานกับแม่ตั๊กครั้งแรกเนี่ยก็คือวันที่ 15 มีนาคม 2514 ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ได้มาร่วมงานกันเนี่ยก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยแม่ตั๊กเนี่ยไปเข้าห้องน้ำที่ปั๊มปั๊มหนึ่งแล้วก็มีคนเนี่ยเข้าไปขอถ่ายรูปบอกว่าหน้าเหมือนจ๊ะซึ่งต่อมาเนี่ยแม่ตั๊กก็มีการติดต่อเธอเนี่ยให้ไปไลฟ์สดครั้งแรกเนี่ยที่ไลฟ์เนี่ยก็คือโกโก้ซึ่งก่อนรับงานเนี่ยสาวจ๊ะก็ได้เผยว่าเธอนั้นเนี่ยได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว 1 ก็คือเลขที่จดแจ้งอย.ก่อน 2 ก็คือบริษัทเพราะว่าเราเนี่ยรับเงินเป็นบริษัทแล้วเขาเนี่ยก็มีบริษัทเราเนี่ยก็ไปดูบริษัทเขาซึ่งเป็นบริษัทของเขาจริงๆมีทุนจดทะเบียนจริงๆเราเนี่ยก็ไปไลฟ์1ชั่วโมงในราคา 150,000 บาทเราเนี่ยก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆแต่ว่าจะเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ไปจากโกโก้เนี่ยก็เป็นไฟเบอร์แล้วเขาเนี่ยก็มาออกโปรตีนก็จะเป็นเราเนี่ยที่มาไลฟ์ด้วยแต่ทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะขอเลขที่จดแจ้งเลขอย.แล้วเราเนี่ยก็ไปเช็คก็ถูกต้องหมดก่อนที่ต่อมาเนี่ยจะมีการไปร่วมไลฟ์แสดงความยินดีแล้วก็ไลฟ์ที่ร้านทองโดยมีการจ้างตนตอนแรกเนี่ยที่เปิดร้านวันแรกเนี่ยเราก็ขอบริษัทร้านทองเขาเนี่ยก็ส่งให้หมดแล้วก็ใบอนุญาตในการขายทองเขาก็ส่งให้เราหมดแล้วเราเนี่ยก็ให้ทนายเราเนี่ยไปคัดโดยทางด้านของทนายความนะคะก็มีการกล่าวขึ้นมาว่าถูกต้องครับใบเลขที่จดทะเบียนแล้วก็ใบอนุญาตให้ขายทองพร้อมกับหน้าร้านเนี่ยจะมีบอกเลยว่าวันนี้ราคาทองเท่าไหร่ราคาขายเท่าไหร่ราคาซื้อเนี่ยเท่าไหร่ซึ่งปกติวิญญูชนทั่วๆไปเนี่ยก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นร้านขายทองน้องเองเนี่ยก็ไปร่วมเอาดอกไม้เนี่ยไปแสดงความยินดีซึ่งจ้าก็ได้มีการกล่าวว่าคือดอกไม้เนี่ยก็เป็นทางหนูที่สั่งไปเพราะวันนั้นเนี่ยเป็นวันเปิดร้านทองแล้วเขาเนี่ยก็มีแจกข้าวสารแจกไข่ให้คนเป็นแผงๆแล้วคนเนี่ยก็มารับเราก็ไปแสดงความยินดีแล้วเราเนี่ยก็ไปไลฟ์ทองวันนั้นเราเนี่ยก็ถามเขาก่อนว่าทองที่ขายเนี่ยคืออะไรเขาก็บอกว่าเป็นไอ้ไข่เราก็ถามว่าเป็นของแท้ไหมเขาบอกว่าจี้ไอ้ไข่ 99.99 แต่สร้อยเนี่ยเป็นแบบแถม 18K แล้วเราเนี่ยก็บอกว่าไอ้ไข่เนี่ยได้ลงพิธีแล้วก็ได้ปลุกเสกไหมเขาก็เปิดให้ดูว่าเขาเนี่ยไปวัดรางจระเข้ที่อยุธยาว่ามีการทำพิธีนู่นนี่นั่นก็เลยไลฟ์ไอ้ไข่เนี่ยประเด็นนั้นแต่ไลฟ์เนี่ยไป1ชั่วโมงแต่หลังจากนั้นเนี่ยหนูก็กลับค่าตอบแทนเหมือนเดิม 150,000 บาทแต่ไลฟ์แรกเนี่ยจะมีหนูกับพี่แจ็คธนพลอดีตแฟนเนี่ย2ครั้งก็คือจะมีทั้งไลฟ์แล้วก็คอนเสิร์ตซึ่งในคอนเสิร์ตเนี่ยหนูไปเล่น3ครั้งแล้วก็มีการจ้างให้กดแชร์ในเพจของเราซึ่งหนุ่มกรรชัยนะคะก็มีการถามว่าแชร์ตอนที่เขาไลฟ์เรื่องทองหรือเปล่าหลังเกิดเรื่องนี้เนี่ยได้ติดต่อพูดคุยกับเขาไหมสาวจ๊ะก็ได้บอกว่าไม่ค่ะจะเป็นพวกโปรตีนกันแดดจ๊ะยอมรับกับแม่ตั๊กว่าสนิทกันแต่เราเนี่ยสนิทกันใน part งานแต่ในช่วงชีวิตที่นัดกันกินข้าววันเกิดเนี่ยไม่ได้ไปนอกจากว่าเขาจ้างเราเนี่ยไปร้องเพลงอย่างกินข้าวบนโต๊ะก็คือวันที่ไลฟ์แล้วเขาเนี่ยก็ทำขนมจีนไว้ให้เราก็กินก่อนที่เราจะไลฟ์จากนั้นนะคะหนุ่มกรรชัยค่ะก็มีการถามต่อว่าไลฟ์เรื่องทองเนี่ยกี่ครั้งโดยจ๊ะก็ได้มีการกล่าวว่าประมาณครั้งหนึ่งแต่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะเป็นไปแจกรถแล้วรถเนี่ยก็อยู่หน้าร้านทองแต่วันนั้นเนี่ยแจกรถเกี่ยวกับเวลาที่คนเนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์โปรตีนแล้วเขาเนี่ยจะแจกรถแต่รถเนี่ยจะไปแจกที่หน้าร้านทองเพราะว่าบ้านเขาแล้วก็โกดังเขาเนี่ยมันไม่มีที่จอดรถซึ่งหนุ่มกรรชัยนะคะก็มีการถามอีกว่าจ๊ะเนี่ยกังวลอะไรไหมซึ่งจ๊ะก็ได้บอกว่าหนูไม่กังวลใจอะไรเลยแต่สิ่งที่หนูรู้สึกไม่ดีเลยก็คือหนูอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้คนเนี่ยต้องมาเชื่อเขาหนูต้องขอโทษทุกคนหนูจะบอกว่าหนูเนี่ยทำเต็มที่แล้วก็เช็คทุกอย่างหมดแล้วแล้วหนูเนี่ยก็ขอโทษจริงๆส่วนเรื่องอื่นหนูไม่กังวลใจอะไรเพราะว่าเจตนาหนูเนี่ยไม่มีที่จะไปหลอกใครเลยหนูเชื่อความสุจริตใจของเราจริงๆว่าเขามีร้านทองจริงๆและทองเขาก็จริงอย่างเรื่องอาหารเสริมของเขา ก่อนที่จะรับงานเนี่ยได้ตรวจเช็คหมดแล้วและก่อนหน้านี้เนี่ยที่หนูเงียบมาโดยตลอดหนูเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนูเนี่ยจะหนีหรือหนูจะทอดทิ้งหนูไม่ใช่คน feel นั้นแต่ตั้งแต่วันแรกที่แม่ตั๊กเนี่ยมาออกโหนกระแสวันนั้นปุ๊บหนูโทรหาทนายเลยว่ามีประเด็นนี้แล้วถึงหนูแน่เพราะหนูรู้สึกว่าคนมองว่าหนูสนิทซึ่งหนูเนี่ยสนิทจริงๆ2หนูโทรหาสำนักงานบัญชีหนูว่าให้คัดที่แบบว่าเขาจ้างเรามากี่ครั้งเพราะเวลาเราเนี่ยต้องไปสอบสวนกลางถ้ามีประเด็นนั้นๆ3ก็คือเมื่อ3วันก่อนหนูก็โทรหาสอบสวนกลางเองว่าหนูต้องเข้าไปไหมตอนนั้นท่านก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ต้องเข้ามาเพราะยังวุ่นๆอยู่เดี๋ยวเรียกเนี่ยค่อยเข้ามาซึ่งหนูเนี่ยบริสุทธิ์ใจทุกอย่างแล้วก็ยินดีมีเอกสารทั้งหมดพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการซึ่งทางด้านของทนายความจ้านะคะก็มีการยืนยันว่าพร้อมพาเข้าสู่กระบวนการมีเตรียมเอกสารหลักฐานทั้งหมดเข้าไปให้การหลังจากนั้นนะคะคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้มีการถามอีกหนึ่งประเด็นนะคะระหว่างจ๊ะแล้วก็อินฟูดังรายหนึ่งค่ะโดยมีการถามว่ามีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งเนี่ยกล่าวว่าจ๊ะเนี่ยได้รับเงิน10ล้านจากฝั่งของแม่ตั๊กจริงไหมแล้วรู้หรือไม่ว่าใครเนี่ยเป็นคนพูดซึ่งจ๊ะเนี่ยก็กล่าวว่ารู้ค่ะและหนูเนี่ยไม่ได้10ล้านหนูทำตามงานเท่านั้นไม่เคยได้เงินนอกบ้านหรือหลังบ้านเขาไม่ได้กล่าวหาหนูคนเดียวด้านทนายเดชาเองค่ะก็มีการบอกว่าตัวพี่หนุ่มเองเนี่ยก็โดนกล่าวหาเหมือนกันว่ามีการได้เงิน1ล้านงานนี้นะคะบอกเลยว่าทำเอาร้องอุ๊ยกันทั้งสตูค่ะซึ่งด้านหนุ่มกรรชัยนะคะก็มีการตอบทันทีว่าผมได้อะไรล่ะผมเปิดหลักฐานแล้วแต่ที่รู้ๆคุกผมเอาแน่เตรียมไว้ให้แล้วอย่างที่บอกประตูน้ำข้าวมันไก่อร่อยมากแต่ศาลอาญาโอเลี้ยงกับผัดไทยก็อร่อยซึ่งทางด้านของทนายความสาวจ๊ะนะคะก็มีการกล่าวเสริมขึ้นมาว่าในกรณีของจ๊ะที่ถูกกล่าวหาว่าได้รับเงิน10ล้านบาทเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบของพรบคอมพิวเตอร์เราก็จะขอใช้สิทธิ์ด้วยเพราะทำให้น้องเนี่ยเสียหายงานนี้นะคะต้องบอกว่าคุณหนุ่มกรรชัยค่ะก็มีการปรบมือลั่นรายการนะคะแล้วก็มีการกล่าวถามไปยังทนายส่วนตัวของจ๊ะอีกว่าคือเอาแน่ใช่ไหมทนายความของจ๊ะค่ะก็กล่าวว่าต้องเอาครับเขากล่าวหาทำให้เสียหายซึ่งงานนี้นะคะเมื่อถามทางด้านของพลตำรวจโทปริญญาปาละรองผู้กำกับการงานสอบสวนกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคว่าเข้าข้อทางกฎหมายหรือไม่ซึ่งแน่นอนค่ะท่านก็ตอบว่าเข้าขณะที่ทนายเดชาเองนะคะก็มีการกล่าวทันทีว่าแบบนี้เนี่ยเต็มตีนพร้อมกับมีการแซวหนุ่มกรรชัยอีกครั้งว่าคุณก็เสียหายไม่ใช่หรอแต่เห็นเขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอายุมากแล้วซึ่งหนุ่มกรรชัยนะคะก็มีการตอบกลับว่าอยู่แล้วผมชัดเจนการขอโทษเป็นสิ่งที่ดีจะได้ไม่ต้องไปหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมเพราะถือว่าความผิดเนี่ยสำเร็จอายุมากแล้วก็ไม่ควรจะไปด่าใครควรจะอยู่ที่บ้านขณะที่จ้านะคะก็มีการพูดอีกว่าถ้าหนูเคยได้รับ10ล้านเนี่ยก็เอาหลักฐานมาเลยหนูเป็นคนชัดเจนมากและเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยหนูว่าหนูรอบคอบแล้วนะแต่ยังมาเจออย่างนี้อีกวันนี้ที่จ้ามาจะมาแสดงความชัดเจนในการรับงานและหลายคนบอกว่าศิลปินนักร้องดาราชอบหิวเงินจะพูดตรงๆว่ามันคืออาชีพของเราและเราก็ตรวจสอบในสิ่งที่เราเนี่ยตรวจสอบได้เราเป็นแค่คนธรรมดาคนนึงที่มีฝ่ายกฎหมายตรวจสอบตรงนี้แล้วทุกอย่างมันถูกต้องเราก็เลยรู้สึกว่ารับงานนี้ได้และวันนี้ที่มาหลายๆคนอาจจะมองว่าแม่ตั๊กเนี่ยหมดผลประโยชน์แล้วถีบหัวส่งจะพูดว่าจ๊ะไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วแต่ที่จ๊ะมาคือจ๊ะเป็นคนของสาธารณชนจ๊ะต้องชัดเจนจ๊ะรู้สึกว่าไม่ต้องซ้ำเติมใครหรือถีบหัวส่งใครเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าเคียงข้างกับไม่เข้าข้างผิดต้องว่าไปตามผิดไม่ใช่แค่แม่ตั๊กหรือป๋าเบียร์เราก็เหมือนกันคือผิดเนี่ยก็ไม่เข้าข้างแต่ก็ไม่ซ้ำเติมและเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะล่าสุดค่ะ5ตุลาคมนะคะทางด้านทนายเดชาค่ะก็มีการออกมาไลฟ์สดนะคะชี้แจงเรื่องราวต่างๆค่ะผ่านเพจทนายคลายทุกข์ที่มีความยาวกับ 40 นาทีนะคะและช่วงหนึ่งค่ะก็มีการกล่าวถึงคดีของหนุ่มกรรชัยแล้วก็สาวจ๊ะนงผณีโดยมีการแย้มว่าทนายความของจ๊ะนั้นเนี่ยมีการบอกกับทนายเดชาว่าคุณจ๊ะเนี่ยอาจจะมีการฟ้องร้องอินฟลูดังด้วยซึ่งช่วงหนึ่งนะคะในไลฟ์สดค่ะชาวเน็ตนะคะมีการเข้ามาคอมเมนต์ทนายเดชาว่ามีคนบอกว่าฟ้องเหอะแกน่าจะเบาๆลงบ้างยังเห็นด่าอยู่เลยซึ่งทนายเดชาเองค่ะก็มีการกล่าวว่าก็ได้ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ด่าไม่หยุดก็โดนฟ้องด่าคนอื่นเขาก็โดนนะฮะได้ข่าวคุณจ๊ะเขาก็จะฟ้องทนายมนตรีเขาบอกผมเดี๋ยวเขาเนี่ยจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวหลายคดีขึ้นมาเดี๋ยวจะเหนื่อยนะอย่าทำเป็นเรื่องสนุกนะคดีความยิ่งมีความรู้ทางกฎหมายมีใบอนุญาตทนายความยิ่งต้องระวังก็ฝากไว้นะครับเรื่องของลีน่าจัง
นี่ใครบอกฟ้องเหอะแกน่าจะเบาลงบ้างนะครับ เห็นยังด่าอยู่เลยเอาเขาไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณลีน่านะด่าไม่หยุดก็โดนฟ้องอีกด่าคนอื่นเขาก็โดนนะได้ข่าวคุณจ้าก็จะฟ้องนะทนายมนตรีเขาบอกผมอ่ะเดี๋ยวเขาจะโดนหรือเปล่า นะครับนะครับ นะครับ นะเดี๋ยวจะหลายคดีขึ้นมาจะเหนื่อยนะครับอย่าทำเป็นเรื่องสนุกนะคดีความนะ ยิ่งมีความรู้ทางกฎหมายมีใบอนุญาตทนายความยิ่งต้องระวัง นะครับนะฮะ อันนี้ก็ฝากไปนะครับเรื่องของคุณลีน่านะครับ
อีกทั้งทนายเดชาเองค่ะก็ยังมีการกล่าวถึงคดีหนุ่มกรรชัยด้วยนะคะหลังมีการให้ทนายยื่นฟ้องคุณลีน่าจังค่ะ4คดีเนี่ยเรียบร้อยแล้วโดยได้มีการกล่าวว่าเมื่อวานนี้เนี่ยผมได้คุยกับหนุ่มกรรชัยได้มีการฟ้องร้องเน็ตไอดอลประตูน้ำเรียบร้อยแล้วข้อหาหมิ่นประมาททั้งหมด4กรรมเรียกค่าเสียหาย5ล้านบาทที่ศาลอาญารัชดาเป็นฟ้องคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งเกี่ยวกับคดีอาญามีคดีเรียบร้อยทั้งหมด4กรรมคำว่า4กรรมหมายถึงมีการหมิ่นประมาทหนุ่มกรรชัยทั้งหมด4ครั้งคิดเป็นครั้งๆไปแต่ละครั้งเนี่ยก็เรียกว่าแตกต่างเจตนาการกระทำแต่ละครั้งมีเจตนาไม่เหมือนกันเขาเลยแยกเป็นกรรมๆไปส่วนหนุ่มกรรชัยเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเพราะฉะนั้นคุณลีน่าไปถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทเขาสมมุติว่าถ้ามีความผิดก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายเขาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนดังเขาเป็นพิธีกรเขาเป็นหลายอย่างยิ่งมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนก็ยิ่งลำบากแต่สำหรับผมนะบางคนถามว่าถ้าไม่มีตังจ่ายทำยังไงยึดตึกได้ไหมเพราะถ้าแพ้แล้วไม่มีตังจ่ายก็ยึดตึกได้ราคา190ล้านได้ขายทอดตลาดเพราะฉะนั้นบุคคลสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ต้องไม่ประมาทอะไรที่มันล้ำเส้นอะไรที่มันเกินกว่าข้อจริงที่ปรากฏไม่ได้ครับอย่าทำเป็นเรื่องสนุกยิ่งมีความรู้ทางกฎหมายมีใบอนุญาตทนายความยิ่งต้องระวังก็ต้องดูกันต่อไปว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างหนุ่มกรรชัยกับคุณลีน่าจังแกก็ยังไม่หยุดพูดเพราะคนอื่นเนี่ยเขาเสียหายก็ดำเนินตามการกฎหมายมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ดูกันต่อไปนะครับว่าสุดท้ายแล้วคุณลีน่าจะแพ้หรือว่าชนะอย่างไร
เรื่องต่อมาเมื่อวานนี้ผมได้คุยกับหนุ่มกรรชัยนะครับได้มีการฟ้องร้อง เน็ตไอดอลประตูน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้อหาหมิ่นประมาททั้งหมด4กรรม นะครับนะเรียกค่าเสียหาย5ล้านบาทที่ศาลอาญารัชดา นะเป็นฟ้องคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญา นะครับมีเลขคดีเรียบร้อยคุณหนุ่มกรรชัยเขาโพสต์ไว้ นะครับทั้งหมด4กรรม นะคุณลีน่าโดนเข้าไปแล้ว4กรรม นะครับนะฮะ คำว่า4กรรมหมายถึงเขามีการหมิ่นประมาทนะหนุ่มกรรชัยทั้งหมด4ครั้ง นะคิดเป็นครั้งๆไปแต่ละครั้งก็เรียกว่าต่างเจตนานะครับต่างเจตนานะครับการกระทำแต่ละครั้งมีเจตนาไม่เหมือนกัน นะเขาก็เลยแยกเป็นกรรมกรรมไปภาษากฎหมายเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ และเวลาลงโทษเนี่ยเขาเรียกว่าเรียงกระทงลงโทษ ถ้าพูดถึงกระทงก็หมายถึงว่าเรียงกระทงลงโทษเวลาจะลงโทษให้เรียงกระทงลงโทษ นะแต่เวลาเขาพูดถึงเรื่องความผิดเขาเรียกว่าแต่ละกรรม ต่างกรรมคือต่างเจตนาความประสงค์ไม่เหมือนกันเช่นด่าครั้งที่หนึ่งต้องการด่าเรื่องนี้ สมมติเรื่องครอบครัวด่าครั้งที่สองเรื่องค่าตัว ด่าครั้งที่สามด่าเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น แต่ละครั้งที่มีการด่านะครับเขาเรียกว่ามีเจตนาในการด่าต่างกัน นะครับแยกออกจากกันโดยเด็ดขาดเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ นะหรือบางทีเวลาเขาบรรยายฟ้องเขาใช้คำว่าหลายกรรมต่างกัน หลายกรรมก็คือหลายเจตนาต่างกัน นะครับต่างกันก็คือต่างเวลา นะครับ นะอันนี้ก็คือให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ ถ้าจำเลยกระทำความผิดหลายกรรมต่อโจทก์ โจทก์ก็สามารถฟ้องรวมกันเป็นลักษณะเรียงกระทงได้แยกเป็นข้อๆครั้งที่หนึ่งด่าว่าครั้งที่สองด่าว่าครั้งที่สามด่าว่า สามารถรวม นะครับรวมได้เลยนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับว่าโดนไปทั้งหมด4กรรมเรียกค่าเสียหาย5ล้านบาท หนุ่มกรรชัยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเพราะนั้น คุณลีน่าไป ถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทเขาสมมุติว่ามีความผิดก็อาจจะต้องชดใช้ค่าเสียหายเพราะเขาเป็นคนดัง เป็นพิธีกรเป็นเซเลบเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาเป็นหลายอย่าง นะครับเขาบอกอะไรโดนฟ้องป่วยขึ้นมาทันทีนะครับเห็นว่าข่มขู่ผมด้วยหรือเปล่าถ้าข่มขู่ผมด้วยเดี๋ยวผมกลับไปผมก็ให้ลูกน้องฟ้องอีก นะผมไม่เคยกลัวคนอย่างคุณลีน่านะ ถ้ามาขู่ผมนะแต่ถ้าไม่ขู่ผมผมก็ไม่ฟ้องหรอก นะครับนะครับแต่สำหรับผมนะ บางคนถามว่าถ้าไม่มีตังค์จ่ายทำไงก็ยึดตึกได้ไหม ถ้าแพ้แล้วไม่มีตังค์จ่ายก็ยึดตึกได้ครับนะครับยึดตึกราคา190ล้านได้นะครับขายทอดตลาด นะครับเพราะฉะนั้น นะครับบุคคลสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ต้องไม่หมิ่นประมาทอะไรที่มันล้ำเส้นอะไรที่มันเกินกว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏไม่ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งมีสาเหตุโกรธเคืองกันมาก่อนนี่ยิ่งลำบากนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นระหว่างหนุ่มกรรชัยกับคุณลีน่าจังนะครับนะฮะ นะแกก็ยังพูดไม่หยุดเนี่ย ยังพูดไม่หยุดนะครับพอพูดไม่หยุดคนอื่นเขาเสียหายเขาก็ดำเนินการตามกฎหมายก็เป็นสิทธิ์ของเขา นะครับมาดูกันต่อไปนะครับ นะว่าสุดท้ายแล้วคุณลีน่าจะแพ้หรือชนะอย่างไรนะครับ นะ นี่ใครบอกฟ้องเหอะแกน่าจะเบาลงบ้างนะครับ เห็นยังด่าอยู่เลยเอาเขาไม่เป็นไรก็แล้วแต่คุณลีน่านะด่าไม่หยุดก็โดนฟ้องอีกด่าคนอื่นเขาก็โดนนะได้ข่าวคุณจ้าก็จะฟ้องนะทนายมนตรีเขาบอกผมอ่ะเดี๋ยวเขาจะโดนหรือเปล่า นะครับนะครับ นะครับ นะเดี๋ยวจะหลายคดีขึ้นมาจะเหนื่อยนะครับอย่าทำเป็นเรื่องสนุกนะคดีความนะ ยิ่งมีความรู้ทางกฎหมายมีใบอนุญาตทนายความยิ่งต้องระวัง
และงานนี้นะคะเราก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะว่าเรื่องราวสาวจ๊ะนะคะกับอินฟูรายหนึ่งนั้นค่ะจะมีความคืบหน้าอย่างไรหากมีความอัปเดตอย่างไรนะคะ TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตคุณผู้ชมแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะแต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ